สวัสดีครับพบกับ Channel toytrick นะครับคลิปนี้นะครับมีงานนี้มาให้ดูนะครับเป็นจูล่งนะครับ ดับเบิลโอนะครับเป็นสามก๊กนะครับก็ก่อนหน้านี้ผมเคยเอาพวกงาน SD gundam นะครับสามก๊กมาทำสีเล่นนะครับตัวละสองร้อยกว่าบาทนะครับตัวนี้มันมีมอเตอร์ไซค์ด้วยมันก็เลยราคาสามร้อยหกสิบนะครับตัวนี้ซื้อจากร้านแถวบ้านเลยนะครับ gundamsmith ถูกใจมากคือไปหามาทั่วเลยนะครับเมกาพลาซ่านะครับโชปี้ไม่มีเลยนะครับเสียตังค์แบบขับรถเปลืองค่าน้ำมันไปมาเจอร้านแถวบ้านใกล้นิดเดียวนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับดูตัวนี้กันนะครับเปิดกล่องมานะครับมีมาให้หนึ่งถุงนะครับสองถุงนะครับสามถุงนะครับแล้วก็จะเป็นคู่มือการประกอบนะครับนี่นะครับสีสันสดใสเลยหน้าปกคู่มือการประกอบเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นตัวจูล่งยืนอย่างนี้นะครับข้างในก็จะเป็นวิธีการประกอบนะครับเป็นภาพการ์ตูนต่างๆนะครับนี่ประมาณนี้นะครับเป็นวิธีการประกอบพวก SD gundam เนี่ยประกอบจริงๆอ่ะประกอบแบบไม่ทำสีแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับชิ้นส่วนมันไม่เยอะนะครับไม่มีความซับซ้อนอะไรนะครับแต่ว่ามันจะไปยากตรงการทำสีนี่แหละทำให้มันสวยๆนะฮะอย่างรูปตัวอย่างที่เขาทำสีมาเนี่ยโคตรสวยเลยนะนะครับถือว่าเป็นตัวที่เท่มากนะครับและสีสวยด้วยนะครับเนี่ยนะครับมันจะนานตรงนี้นี่แหละตอนทำสีนี่แหละนะครับนี่มอเตอร์ไซค์อีกนะครับนี่ประมาณนี้นะครับเอาแผงออกมาเช็คดูนะครับดูแล้วเนี่ยนะครับแผงที่น่าจะมีปัญหาในการทำสีคือแผงนี้นะครับมันเอ่อจริงๆเนี่ยเนื้อพลาสติกเขาน่าจะตั้งใจให้มันออกเป็นสีทองนะครับแต่ทีนี้มันออกมาไม่ทองมันออกไปเป็นเหลืองตุ่นๆหน่อยนะครับถ้าทำสีอันนี้ผมน่าจะใช้ enamel และ enamel มันแห้งช้านะครับอาจจะนานหน่อยในการทำสีสีทองอันนี้นะครับนอกนั้นเนี่ยสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินเนี่ยเข้มมาอยู่แล้วโดยเฉพาะอันนี้น่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะนะครับมันสีน้ำเงินมันเข้มมากเลยนะครับแต่ว่ามันก็จะมีเป็นลายพลาสติกหน่อยถ้าเกิดใครซีเรียสนะครับก็อาจจะต้องไปทำสีทับเข้าไปนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วลง clear ได้แล้วก็จบแล้วนะนะครับถ้าไม่ซีเรียสว่าจะต้องทำสีล้อให้มันเป็นสีดำหรือสีแบบพ่นแยกอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆอันเงี้ยพ่นยากนะครับมันต้องบังพ่นทำสีอย่างเงี้ยพ่นยากมากนะครับเพราะว่ามันไม่ได้แยกชิ้นมามันต้องบังพ่นอ่ะมันจะเสียเวลาเยอะนะครับในส่วนของ part ตัวหุ่นเนี่ยตัวจูล่งเนี่ยนะครับสีน้ำเงินก็สวยอยู่แล้วนะครับมันเป็นสีโทนเดียวกับตัวมอเตอร์ไซค์เลยพ่น clear ได้ก็ได้นะครับถ้าจริงๆแล้วนะฮะถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องรายละเอียดของสีสักเท่าไหร่นะครับในส่วนของสีอื่นสีแดงนะครับสีแดงไม่ค่อยเข้มนะครับสีแดงน่าจะโดนทำสีใหม่นะครับในส่วนของ part ใสก็สวยดีนะครับเป็นสีใสๆสวยๆหน่อยนะครับในส่วนของสีขาวใช้ได้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้นะครับนี่นะครับอันนี้คือชิ้นที่ผมจะทำเป็นสีทองนะครับตอนนี้ผมใช้เป็นสีดำเงา enamel นะครับมาพ่นเข้าไปนะครับสีเดิมมันจะเป็นสีนี้นะครับสีมันจะเป็นเหลืองตุ่นๆหน่อยเราอยากให้ได้สีทองที่มันวิ้งมากๆนะครับก็มาใช้เป็นพวกสีประเภท enamel นะครับแล้วก็มาทำตามขั้นตอนนะครับแล้วก็ตามด้วยพ่นสีดำเงาเสร็จนะครับเป็น enamel นะครับแล้วก็ตามด้วยสีโครมครับสีโครมเสร็จก็ตามด้วยสี clear ทองหรือว่า clear เหลืองก็ได้ พอพ่นสีดำเงาเสร็จนะครับเป็น enamel นะครับอันนี้ก็มาพ่นสีโครมต่อนะครับให้มันได้เงาขนาดนี้นะครับนี่นะครับก็ใช้เป็นตัวนี้นะครับพ่นเข้าไปนะครับแต่ว่าตัวนี้ราคาแพงนะครับจะใช้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับราคาค่อนข้างสูงเลยขวดนิดเดียวนะฮะนี่เสร็จจากสีโครมนะครับเงาเงานะครับเราก็เอาเป็นพวก clear ทองนะครับมาลงนะครับมันจะได้เงาแบบนี้เลยนะครับเงาวิ้งวิ้งแบบนี้นะครับโทนนี้เอาไปลงกับพวกชุดโกเซนของเซย่าก็ได้นะครับเป็นโทนโทนใกล้ๆกันเงาเงาเหมือนกันนะครับวิธีนี้นะฮะในส่วนของแผงสีขาวนะครับผมใช้เป็นตัว clear ด้านนะครับของตัวสกาวนะครับเป็นเบอร์นี้นะครับจริงๆผมดูสเปคในเว็บนะครับเขาบอกว่ามันเป็นกึ่งเงากึ่งด้านนะแต่ว่าผมดูแล้วเนี่ยมันออกเป็นด้านซะมากกว่าแล้วมันก็ทำให้ตัวเนื้อพลาสติกสีขาวเนี่ยมันดูดีขึ้นนะครับดูโอเคขึ้นเลยนะครับเนี่ยในส่วนของ part สีน้ำเงินกับสีแดงนะครับที่เป็นส่วนเท้านะครับมันจะมีแค่ไม่กี่ชิ้นนะสีแดงก็จะมีอยู่สี่ชิ้นเองมั้งนะครับสีน้ำเงินก็จะมีประมาณหนึ่งนะครับผมใช้เป็นรองพื้นนะครับของโกเบนะครับเบอร์หกไม่ไม่ใช่ดิเบอร์สองหกสามนะครับตัวนี้นะฮะเวลาพ่นนะครับพ่นลงกรวย airbrush แล้วก็เติมทินเนอร์เข้าไปนิดนึงนะครับเพื่อให้มันพ่น smooth ขึ้นนะครับพ่นลื่นขึ้นนะครับพ่นให้มันเป็นตัวยึดเกาะพื้นผิวของตัวสีที่เราจะมาพ่นทับอีกทีหนึ่งนะครับให้มันเป็นตัวกลางยึดระหว่างตัวชิ้นพลาสติกกับตัวสีนะครับมันจะดีขึ้นนะครับผมลองใช้มาหลายยี่ห้อแล้วผมถูกใจของอันนี้มากกว่าเพราะว่าลอกยากมากนะครับในส่วนของสีแดงนะครับที่พ่นเข้าไปใหม่ต่อจากรองพื้นนะครับผมใช้เป็นเลแลนนะครับตัว แอล ศูนย์ สาม นะครับกระป๋องนี้นะครับนี่นะครับก็จะได้แดงแบบนี้แหละนะครับ ในส่วนของสีน้ำเงินนะครับที่พ่นเข้าไปใหม่ต่อจากตัวรองพื้นนะครับผมใช้เป็นเลแลนนะครับ แอล สามสิบห้า นะครับ Dark Blue นะครับมันจะมีความเข้มกว่าตัวพลาสติกสีน้ำเงินสีเดิมนะครับถ้าเกิดสีเดิมจะเป็นตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นพ่นเป็น clear ด้านเข้าไปแล้วนะครับถ้าดูในกล้องผมไม่แน่ใจว่ามันจะเห็นชัดหรือเปล่าแต่ว่าตรงผมเนี่ยคือชัดเลยว่าอันนี้มันจะเข้มกว่านะที่ผมพ่นเข้าไปใหม่เนี่ยนะครับแต่ว่าโทนมันจะใกล้ๆกันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วคือคืออันเนี้ยนะครับที่ใช้เลแลนพ่นเนี่ยนะครับที่มือขวาผมถือเนี่ยนะครับมันจะเข้มกว่านะครับอันนี้ผมก็ลองประกอบเป็นชิ้นส่วนไว้นะครับก็เป็นหัวนะครับเป็นลำตัวเป็นแขนเป็นขาอะไรพวกนี้นะครับในการประกอบเนี่ยนะครับถ้าเกิดเอาชัวร์นะในการขยับเนี่ยข้อต่อถึงมันจะมีการขยับได้ไม่เยอะก็เถอะนะครับแต่ว่าในบางชิ้นส่วนนะครับตัว SD เนี่ยบางทีมันก็เจอฝืดมากๆนะครับผมก็ใช้วัสลีนนะครับป้ายเข้าไปที่ข้อต่อสักนิดหนึ่งนะครับในจุดที่แบบเวลาประกอบพวกนี้ผมประกอบมาหลายตัวแล้วมันก็จะมีจุดที่มันฝืดค่อนข้างเยอะนะครับก็เพื่อความชัวร์นะครับว่ามันจะไม่ไม่ทำให้แบบฝืดจนแกนมันหักพวกจอยอะไรมันหักเนี่ยแล้วก็ ใส่วัสลีนเข้าไปสักนิดนึงนะครับมันจะได้มีการขยับได้บ้างนะครับเวลาจัดถ่ายจัดท่าถ่ายรูปมันจะได้ไม่มีปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยจะมีปัญหาตรงคอนะครับตรงไอ้ตรงแกนแกนจอยคอเนี่ยนะครับแล้วก็ตรงขานะครับขาเนี่ยพอใส่เข้าไปเนี่ยบางตัวนะคือฝืดจนขยับไม่ได้แล้วนะครับก็ป้ายวัสลีนเข้าไปนิดนึงนะครับให้มันขยับได้ง่ายๆหน่อยนะครับนี่ นะครับ มันจะได้ลื่นๆนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าแบบฝืดจนแบบขยับไปขยับมาแกนหักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะลองใส่ดูนะครับมันน่าจะ ใส่ง่ายขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็อ่ะนี่ใส่ได้ง่ายเลยนะ ปกติมันจะแบบมันจะฝืดมากนะครับ ตรงชิ้นเนี้ย และโดยเฉพาะทำสีด้วยเนี่ยมันจะยิ่งฝืดนะครับ ก็ ลงวัสลีนป้ายไว้สักนิดนึงนะครับ ข้อต่อเพื่อความไม่หวาดเสียวในการขยับเล่นนะฮะ นี่นะครับก็ป้ายเข้าไป นี่นะครับ แล้วก็ประกบเข้าไปประกบง่ายเลยนะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่ลงวัสลีนเนี่ยบางทีแบบ อันนี้คือง่ายเลยนะ แล้วก็สามารถจะขยับจัดท่าเล่นได้ด้วยนะครับ มันไม่หลวมมาก แค่ว่า พอจะฝืดๆนะครับ ขัดๆนิดๆนะครับ ก็พอใช้ได้นะครับ ทีนี้พอประกอบเสร็จนะครับ นี่ใส่แขนนะครับ ส่วนแขนไม่ค่อยมีปัญหาตัวตัว SD เนี่ยนะครับ จะง่ายหน่อยนะครับ จะมีปัญหาตรงช่วงขานะครับ เท่าที่ประกอบมาหลายตัวที่ผ่านมานะฮะ จะมีเหมือนกันตรงขากับตรงคอเนี่ยนะครับ จะฝืดหนักเลย นะฮะ นี่ได้ประมาณนี้ นี่นะครับ ได้ประมาณนี้ แล้วก็เอาชิ้นนี้มาใส่นะครับ ชิ้นนี้ไม่มีปัญหานะครับ ติดได้ง่ายสบายมากนะครับ นี่ แล้วก็ชิ้นนี้มาใส่เข้าไป นี่ นะครับ เป็นตัว นี่นะครับ ได้แบบนี้นะครับ หล่อเลยนะครับ ประกอบกับที่ทำสีเข้าไปเพิ่มเนี่ย สีทองเนี่ยมันสวยมากนะครับ นี่ประกอบแล้วได้แบบนี้นะครับ ลองเอามายืนรวมกับตัวที่ทำสีไปแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ตัวนะครับ รวมตัวใหม่ด้วยจูล่งนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ลองทำสีเล่นดูมันก็สวยนะ สวยขึ้นกว่าเดิม ผมว่าสวยขึ้นกว่าแบบไม่ทำสีเยอะนะครับ โดยเฉพาะสีทองเนี่ยนะครับ มันสีมันเข้ากันนะ ผมว่ารู้สึกว่าตัวเนี้ยผมทำสีได้แบบค่อนข้าง คือค่อนข้างชอบนะครับ แต่ว่ามันจะสวยสำหรับคนอื่นหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าผมเนี่ยค่อนข้างชอบ ค่อนข้างพอใจโทนสีแบบนี้นะครับ ก็วิธีการทำสีนะครับ เบอร์สีนะครับ บอกไปหมดแล้ว จริงๆมันเป็นวิธีการทำสีที่ค่อนข้างง่ายนะนะครับ แค่รู้ขั้นตอนนะครับ ก็โอเคแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาทำสีผมจะไม่กลัวเรื่องถลอกแล้ว เพราะว่าค่อนข้างได้สีรองพื้นได้สีที่มันโอเคนะครับ สีมันจะไม่ถลอกง่ายเหมือนเมื่อก่อนที่ผมทำใหม่ๆอย่างตัว ตอนผมทำสีใหม่ๆก็น่าจะเป็นตัวฟิกูไลท์นะครับ ตัวซีโร่ตัวนั้นสีถลอกยับเลยนะครับ แต่ว่าพอทำบ่อยๆ ทำเรื่อยๆ ทำหลายๆตัวนะครับ มันก็จะมีประสบการณ์รู้ว่าเบอร์สีไหนใช้อะไรยังไงได้บ้างนะครับ คือตัวนี้ทั้งตัวเนี่ยไม่มีสีถลอกเลยนะครับ ขยับเล่นได้ปกตินะครับ แค่รู้ขั้นตอนที่มันถูกต้องแค่นั้นเองนะครับ สำหรับตัว SD เนี่ยราคามันถูกนะครับ ก็ซื้อมาฝึกทำสีได้นะครับ แล้วก็ใช้เวลาทำสีไม่นานนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยที่จะทำสีเนี่ยนะครับ มันขึ้นอยู่กับฝีมือคนอย่างผมเนี่ยทำเป็นบางพ่นรายละเอียดเยอะๆอะไรพวกนี้คงไม่ไหวนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ความความตั้งใจสูงอ่ะ ผมความตั้งใจผมน้อย ผมแค่ทำสีให้มันดูมีมีความน่าสนใจความสวยงามขึ้นจากเดิมที่เป็นสีพลาสติกเพียวๆเนี่ยแค่นั้นผมก็พอใจแล้วนะครับ เอาวางตั้งสวยๆนะครับ ไม่เหมือนใคร คือเราทำสีอ่ะมันไม่คงไม่เหมือนใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก ต่างคนต่างมีการทำสีที่มันแตกต่างกันรสนิยมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ผมค่อนข้างชอบเลย คือสมสมกับที่ไปตามหานะครับ detail มันเนี่ยพอทำสีออกมาแล้วมันมัน work นะครับ มันสวยนะครับ ส่วนรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่ได้ยุ่งอะไรมันเลย แล้วมันก็ไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรนะ ราคามันแพงกว่าชาวบ้านเขาคือ ตัวอื่นเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวเพียวๆอย่างนั้นอยู่ประมาณ สองร้อยกว่าบาท แต่ว่าพอมีมอเตอร์ไซค์ก็กลายเป็น สามร้อยหกสิบ นะครับ ตัวนี้ซื้อด้วยคนละครึ่งนะครับ มันก็สามร้อยหกสิบ ก็ลดไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวราคามันก็ประมาณ สองร้อยสิบ บาทมั้งนะครับ ถือว่าเป็นกันดั้มตัวละ สองร้อย ที่น่าสนใจนะครับ ใครมีพวกคนละครึ่งนะครับ ไปซื้อได้นะครับ ซื้อมาฝึกทำสีเล่นๆนะครับ ใครเครียดเป็นงานอดิเรกไปนะครับ โอเค เอามาให้ดูประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ